สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อสร้อยนะคะ คือว่าวันนี้ หนูตื่นขึ้นมาแต่เช้า เห็นบ้านรกหูรกตา ดูไม่เรียบร้อยเลยค่ะ สร้อยเลยคิดอยากทำความสะอาดบ้านแต่เช้า สร้อยก็ทำแบบนี้เป็นประจำมานานแล้วค่ะ มันเป็นกิจวัตรประจำวันของสร้อยเลยนะคะ นิสัยของเธอจะเป็นแบบนี้ประจำค่ะ วันนี้เธออยู่บ้านคนเดียว ทุกคนในบ้านไม่อยู่ค่ะ ไปทำธุระ สร้อยกำลังกวาดบ้านอยู่ที่หน้าบ้าน ขณะเดียวกันนั้น เธอได้ยินเสียงคนเรียกเธออยู่ที่หน้าบ้านค่ะ เธอมองออกไปข้างนอก เห็นแวบๆ เป็นผู้ชายที่เธอคุ้นหน้าคุ้นตามานานแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกัน แต่วันนี้เป็นแปลกๆ ทำไมเขาถึงมาบ้านเธอได้ มีใครอยู่บ้านหรือเปล่าครับ นี่ลุงนายเองนะครับ เสียงลุงนายตะโกนเรียกและแนะนำตัวเข้ามาค่ะ จ๋า อยู่จ้า สร้อยอยู่บ้านคนเดียวเองค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสร้อยไปเปิดประตูให้ค่ะ สักครู่สร้อยก็ได้เดินออกมาจากข้างในบ้าน และมาเปิดประตูให้ลุงนายค่ะ มีอะไรเหรอคะลุงนาย คือว่าลุงมีธุระกับพ่อหนูน่ะ พ่อหนูอยู่หรือเปล่า ไม่มีใครอยู่เลยค่ะลุง วันนี้หนูอยู่บ้านคนเดียวค่ะ มีเรื่องอะไรคะ ฝากหนูไว้ก็ได้นะคะลุง สร้อยมองหน้าลุงเหมือนอยากจะรู้ว่าเรื่องอะไร เธอได้ใจจดใจจ่ออยากรู้เรื่องมากในตอนนั้นค่ะ เธอรู้อยู่แก่ใจว่า เธอนิสัยเสียไปบ้างที่อยากรู้เรื่องของผู้ใหญ่ แต่เธอก็อดใจไม่ได้ที่จะไม่ถามลุง ลุงนายเงียบไปครู่หนึ่งค่ะ และก็ก้มหน้าเหมือนสับสนในใจว่าจะตอบหรือไม่ตอบดี ว่าไงคะลุง ฝากไว้ที่หนูก็ได้นะคะ สร้อยพูดกดดันลุงและทำหน้าตามึนงงด้วยความอยากรู้อยากเห็นค่ะ ก็ได้ก็ได้นะ ลุงบอกให้ก็ได้ คือว่า ลุงให้พ่อของหนูกู้ยืมเงินลุงไปน่ะ เมื่อเดือนที่แล้ว แล้วลุงก็ อยากจะได้คืน มันเป็นจำนวนเงิน 20,000 บาทน่ะ ลุงก็เลยอยากถามว่า จะได้กับพ่อหนูวันไหน อย่าหาว่าลุงอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ หนูสร้อย ลุงก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทวงจะถามหรอกนะ ลุงก็เห็นมันนานผิดปกติน่ะ ลุงเลยมาถามดู เมื่อสร้อยได้ยินลุงนายพูดแบบนี้ เธอถึงกับยิ้มไม่ออกเลยค่ะ เธอทำหน้าจืดๆ ปากจูคิ้วขมวด ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ และเธอก็เงียบไปอยู่นาน ก่อนจะพูดคำนี้ขึ้นมาค่ะ ไม่เป็นไรค่ะลุง เดี๋ยวสร้อยจะบอกพ่อให้นะคะ ตอนนี้ก็คงจะไม่ได้เรื่องแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าสร้อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อจะมาตอนไหน เดี๋ยวสร้อยขอตัวก่อนนะคะลุง ก็ได้ก็ได้ ลุงฝากด้วยนะสร้อย ลุงได้ละสายตาออกจากสร้อย และก็เดินหันหลังไปจากเธอค่ะ เดินขึ้นไปขึ้นรถของแก ขณะที่สร้อยกำลังก้มหน้าเสียความรู้สึก และไม่ค่อยมองแกสักเท่าไหร่ เมื่อสร้อยรู้เรื่อง เธอก็เริ่มคิดหนักทันทีค่ะ ตกมาตอนเย็น พ่อกับแม่ของเธอกลับมาบ้านแล้ว หลังจากไปทำธุระเสร็จ เธอได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟังค่ะ คุณพ่อคะ วันนี้ลุงนายมาหาพ่อที่บ้านนะคะ และลุงนายก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้สร้อยฟังแล้วนะคะ แล้วคุณพ่อล่ะคะ จะเอายังไงกับเรื่องนี้ดีคะสร้อยได้ถามพ่อและปรึกษาพ่อว่าจะทำยังไงดี ถึงจะไม่ได้ยืมเงินของลุงมายืดเยื้อไปนานมากกว่านี้ค่ะสร้อยเอ้ย ตอนนี้พ่อก็หาเงินไม่ทันแล้วนะ แม่ของเองก็ไม่สบาย พ่อเองก็ไม่ได้ทำงาน ตอนนี้พ่อมืดไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าพ่อจะหมุนเงินไปทางไหนดีบ้าง พ่อคงจะหมุนเงินไม่ทันหรอก พ่อคงจะไม่มีเงินไปให้เขาหรอก พ่อพูดแล้วก็ทำหน้าตาใส่อารมณ์ ดูหน้าตาของพ่อตอนนั้น เครียดเครียดสร้อยรู้สึกสงสารพ่อขึ้นมาทันทีค่ะ โธ่พ่อ ถ้างั้นสร้อยขอไปทำงานช่วยพ่อนะคะ งั้นหนูจะเริ่มไปหางานทำ คุณพ่อจะได้ไม่ต้องมานั่งกุ้มใจอยู่คนเดียวแบบนี้ เดี๋ยวสร้อยจะช่วยพ่อเองค่ะ พ่อนั่งกุมกระหมับดูท่าทางกุ้มใจมากกับเงิน20,000 ตอนนั้นครอบครัวของสร้อยเดือดร้อนมากค่ะ กับเงิน20,000 ถึงขนาดหาใช้หนี้ลุงไม่ได้เลยค่ะสร้อยกุ้มใจเหมือนกันว่าจะหาวิธีไหนดี ถึงจะได้ช่วยพ่อหาเงินไปใช้หนี้ให้หมด และหนำซ้ำแม่ก็ไม่สบายอีกค่ะ ป่วยเป็นโรคไต ได้ไปฟอกไต ทุกเดือน ทุกอาทิตย์ ธุระของพ่อก็แบบนี้แหละค่ะ ต้องดูแลแม่ ก็เหลือแต่สร้อยที่เป็นหัวหลักหัวตอลูกสาวคนเดียว ต้องแบ่งเบาภาระพ่อด้วยค่ะ การตัดสินใจบุ่มบามของสร้อยครั้งนี้ สร้อยคิดไว้ในใจอยู่แล้วว่า เธอต้องทำอะไรสักอย่างและต้องตัดสินใจทำไปจริงๆค่ะ วันต่อมาสร้อยได้แต่งตัวสวยและเธอก็ได้ออกจากบ้านไปค่ะ โดยที่ไม่บอกใครเลยสร้อยออกมาแบบเงียบๆตัดสินใจไปบ้านของลุงนายค่ะ คุณลุงคะ อยู่บ้านหรือเปล่าคะ นี่สร้อยเองนะคะลุง สร้อยกดกริ่งที่หน้าบ้านของลุงนาย พร้อมเรียกชื่อ คุณลุงนายค่ะ เธอมองไปดูที่หน้าบ้านของลุงนาย บ้านของเขาใหญ่โตมาก สมกับเป็นนายทุนปล่อยเงินกู้ให้พ่อของเธอจริงๆค่ะ สร้อยมองดูบ้านของเขาในระหว่างที่รอให้ลุงนายมาเปิดประตูหน้าบ้านให้ สักพักก็มีชายรูปร่างสูงวัย หุ่นหนา ลงพุงนิดๆ เดินมาเปิดประตูให้เธอค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุง สวัสดีจ้าหนูสร้อย มาหาลุงแต่เช้าเลยมีอะไรเหรอหนูสร้อย คือว่า อยากจะคุยเรื่อง สร้อย งั้นเข้าไปข้างในก่อน ไปคุยกันข้างในบ้านดีกว่านะ ลุงว่าจะสะดวกกว่า ก็ได้ค่ะลุง ลุงนายเห็นสร้อยไม่สะดวกคุยอยู่หน้าบ้าน เขาเลยชวนสร้อยเข้าไปคุยข้างในบ้านก่อนค่ะ สร้อยเดินตามหลังลุงเข้าไปข้างในบ้าน แต่ในขณะเดินไปนั้นสร้อยได้มองดูรอบๆบริเวณบ้าน มันกว้างมากค่ะ เนื้อที่ประมาณ4ไร่ ดูมันกว้างสุดลูกหูลูกตาเธอเลยทีเดียวค่ะ ตอนนั้นสร้อยตื่นเต้นมากค่ะ ที่จะคุยธุระกับลุงนาย กลัวว่าลุงนายจะไม่อยากคุยกับเธอด้วย กลัวว่าลุงนายจะไม่ยอมรับเรื่องที่เธอเสนอขึ้นมาค่ะ และเธอก็อยากจะขอร้องลุงนายให้รับเธอเข้าทำงานที่บ้านของเขาค่ะ ตอนนั้นเธอตื่นเต้นมาก หัวใจพองโต ตัวสั่นไปหมดเลยค่ะ เหงื่อของเธอก็เริ่มซึมออกมา พร้อมกับความตื่นเต้นจนเธอเร่าร้อนไปหมดในตอนนั้นค่ะ ขณะที่เธอเดินเข้าไปข้างในบ้านของลุงนาย เธอคิดอยู่ในใจและตื่นเต้นตลอดเวลาเลยค่ะ สร้อยนั่งลงสิ ขอบคุณค่ะลุง ลุงได้ให้คนใช้ของลุงเอาน้ำมาเสิร์ฟให้เธอ สร้อยค่อยๆเหล่สายตาไปมองลุงและคนใช้ของลุง เธอรีบหยิบน้ำขึ้นมาดื่มจนหมดแก้วค่ะ แก้ความเขินอายของเธอ จนมีเสียงลุงนายหัวเราะขึ้นมา เพราะลุงสังเกตเห็นสีหน้าของเธอ มองดูแล้วมันไม่ปกติเลยค่ะสร้อยนั่งบิดตัวไปมา แล้วก็ตั้งลำใหม่ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เข้าเรื่องเลยนะคะลุง คือว่าสร้อยอยากจะมาผ่อนผันเรื่องเงินที่พ่อยืมไปนะคะ ตอนนี้ทางครอบครัวของสร้อยลำบากมากเลยนะคะ แม่ก็ไม่สบาย ต้องไปหาหมอฟอกไตทุกเดือนทุกเดือนเลยค่ะ พ่อก็ไม่ได้ทำงาน หนูเลยคิดว่าอยากจะมาขอทำงานที่นี่กับลุงนะคะ ลุงจะว่าอะไรหรือเปล่าคะ เสียงลุงนายหัวเราะขึ้นมาทันที เหมือนพอใจเธอมากค่ะ ในตอนนั้น เพราะลุงเองก็ไม่เคยคิดว่าจะมีสาวสวย อย่างเธอมาขอทำงานด้วยค่ะ เพราะลุงรู้ว่างานที่บ้านนี้มันไม่เหมาะสมกับสาวสวยอย่างเธอ คนที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็มีแต่คนแก่ๆมีอายุกันทั้งนั้น มันเลยเป็นเรื่องตลกสำหรับลุงนายค่ะ ลุงไม่คิดเลยว่าเธอจะตัดสินใจอยากจะมาทำงานกับลุง แล้วหนูจะมาทำอะไรล่ะ ลุงดูแล้วมันไม่เหมาะสมกับหนูเลยนะ งานที่นี่มันทั้งเหนื่อย ทั้งตากแดด ทั้งร้อน และมันก็สกปรก ลุงคิดว่ามันไม่เหมาะสมกับหนูเลยนะ หนูสร้อย ให้หนูทำเถอะนะคะ คุณลุง หนูทำได้หมดทุกอย่างละค่ะ ขอแต่ว่าใช้หนี้ให้ลุงหมด และหนูก็จะได้มีงานทำยังไงล่ะคะลุง แล้วถ้าลุงไม่ให้หนูทำ เมื่อไหร่หนูจะมีเงินมาใช้หนี้ลุงให้หมดล่ะคะสร้อยคะยั้นคะยอให้ลุงนายรับเธอ ถึงขนาดเธอไหว้แล้วก็ขอร้องลุงอย่างน่าสงสารค่ะ เมื่อลุงเห็นสร้อยทำท่าทางเหมือนอยากจะทำงานจริงๆ ลุงนายเริ่มใจอ่อน แต่ในใจของเขาก็อึดอัด เพราะมันไม่มีที่เหมาะสมกับเธอเลยค่ะ เอาเถอะเอาเถอะ หนูพลอย ลุงจะถือว่าลุงช่วยหนูก็แล้วกันนะ หนูนี่เป็นเด็กยอดกตัญญูจริงๆ ลุงภูมิใจกับหนูมากเลยนะ และดีใจกับพ่อของหนูด้วยที่ได้ลูกสาวเหมือนหนู ไม่เหมือนลุงเลย ลุงไม่มีใครสักคนเลยนะ แม้แต่ลูกลุงยังไม่มีใครมาอยู่ด้วยสักคน ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ ที่ให้โอกาสหนู หนูจะรีบเก็บเงินให้ได้มากๆ และจะได้เอาเงินมาคืนให้ลุงเร็วๆนะคะ สร้อยพูดด้วยความดีใจมากในตอนนั้น เธอยิ้มกว้าง ชื่นใจจนลืมตัว ความเขินอายของเธอเลยทีเดียวค่ะ เธอได้ยื่นมือไปจับแขนของลุง แสดงความดีใจอยู่ครู่หนึ่ง จนมืออีกข้างของลุงนาย ได้ยื่นมือประกบมือของเธอไว้ เพื่อแสดงความยินดี แววตาของลุงมองดูเธออย่างน่าเอ็นดูค่ะ และเขาก็พยักหน้าเบาๆ ยิ้มที่มุมปากนิดๆ หลังจากที่คุยกันเข้าใจแล้วสร้อยก็ได้เดินเล่นกับลุงนายรอบๆบริเวณบ้าน ลุงนายพาเธอไปเดินดูคนงานที่เขาทำงานค่ะ เป็นไงบ้างล่ะหนูสร้อย พอจะทำได้ไหม งานที่นี่ลุงเน้นเรื่องอาหารการกินของมันนะ ไม่ค่อยหนักหรอก เราก็แค่คอยเอาอาหารให้มันกิน แล้วก็เก็บขี้มูลวัว แล้วก็ขี้มูลหมู เท่านั้นเองแหละ ทำได้อยู่แล้วค่ะลุง งานแค่นี้เองสบายมากเลยค่ะ สร้อยยิ้มให้ลุงนิดๆ และเธอก็ได้ละสายตาออกจากลุง เธอไปมองฝูงวัวและก็หมูที่ลุงนายขังเอาไว้ มันเยอะมากเลยค่ะ เธอเดินคุยกับลุงนายอยู่นาน คุณลุงคะ นี่สร้อยก็มานานมากแล้วนะคะ สร้อยขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ยังไงสร้อยก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ เธอหันไปบอกลุงขณะเดินมาข้างในบ้านอีกครั้ง ในจังหวะนั้นลุงได้คว้าแขนของเธอไว้ค่ะ เดี๋ยวก่อนสิหนูสร้อย อย่าเพิ่งกลับสิ อยู่เป็นเพื่อนลุงก่อนนะ ลุงยังคุยเรื่องงาน แล้วก็ยังพาหนูเดินดูไม่หมดเลย ยังเหลืออีกเยอะ หรอคะลุง นี่สร้อยนึกว่าลุงจะพาหนูเดินดูแค่นี้ซะอีกค่ะ และอีกอย่างหนูก็ดูเวลาแล้วมันก็บ่าย 3 โมงแล้วนะคะลุง หนูก็เลยคิดว่าหนูมารบกวนลุงเยอะแล้วนะคะ และก็เกรงใจลุงมากด้วยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกหนูสร้อย ไม่ต้องเกรงใจลุงอะไรขนาดนั้น มาเข้าบ้านก่อนสิ แล้วลุงจะพาไปดูงานที่หลังบ้านต่อนะ งั้นเหรอคะ งั้นก็ได้ค่ะลุง ด้วยความใส่ซื่อของสร้อย เธอเดินตามลุงไปข้างในบ้านอีกครั้ง และเธอก็ได้ไปนั่งที่โซฟาที่เดิมค่ะ เธอดื่มน้ำเย็นชื่นใจไปหนึ่งแก้ว แววตาใสๆของเธอมองไปที่ลุงนายที่นั่งอยู่ข้างๆเธอ หนูคิดว่าลุงจะพาหนูไปดูอะไรเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะลุง ถ้างั้นเดี๋ยวลุงจะพาหนูไปดูนะ ลุงถามเธอด้วยแววตาที่เริ่มเปลี่ยนไป ลุงมองดูเธอและก็ยิ้มเบาๆค่ะ ถ้าลุงจะพาหนูไปดูงานที่หลังบ้านก็แล้วแต่ลุงนะคะ หนูก็เต็มใจอยู่แล้วค่ะ จากนั้นลุงก็ได้ลุกขึ้นพร้อมกับจับมือเธอเดินไปที่หลังบ้านด้วยกันค่ะ ลุงพาเธอไปดูงาน สักระยะหนึ่ง หนูชอบงานแบบนี้หรือเปล่าล่ะ งานแค่ดูแลพืชผักสวนครัวให้ลุงยังไงล่ะ เพียงแค่หนูคอยมารดน้ำให้มัน เช้า เย็น แค่นี้มันก็สดชื่นแล้ว ชอบมากเลยค่ะลุง ชอบมากๆเลยค่ะ เป็นงานที่หนูรักมากเลยค่ะ หนูรักทำความสะอาดและดูแลพืชผักอยู่แล้วค่ะลุง ก็ดีเลยนะ ลุงคิดว่างานพวกนี้จะเหมาะสมกับหนูมากที่สุดเลย งั้นลุงให้หนูรับผิดชอบงานพวกนี้ไปแล้วกันนะ ขอบคุณมากค่ะคุณลุงที่ให้โอกาสหนู หนูจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ ถ้างั้นลุงจะให้หนูเริ่มงานตอนเย็นนี้เลยนะ เพราะลุงกำลังขาดคนรดน้ำผักพวกนี้พอดีเลย ก็ได้ค่ะลุง เดี๋ยวหนูจะจัดให้นะคะ มันเป็นงานที่หนูถนัดด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะดูแลให้มันสวยงามมากกว่านี้นะคะ ดีมากเลยหนู ขณะเดียวกันลุงได้ลูบหัวเธอเบาๆ และก็ยอชมเธอจนเธอเขินอายค่ะ หลังจากนั้นสร้อยก็ได้เริ่มลงมือไปจับสายยางมาฉีดน้ำผักจนเปียกไปทั่วบริเวณนั้น วันต่อมาและวันต่อๆไป ผักของลุงก็ได้มีการเจริญเติบโตงอกงามขึ้นทุกวันทุกวันเลยค่ะ หลังจากนั้นมาสร้อยก็ได้ทำงาน และก็ได้ดูแลพืชผักได้ถูกใจลุงนายถึงขนาดได้เก็บไปขาย แถมยังได้เก็บไปกินอยู่ที่บ้าน ซึ่งเป็นผลงานของเธอได้แบบภูมิใจมากเลยค่ะ และเธอก็ทำผลงานนี้ถูกใจลุงนายสุดๆ จนเธอเก็บเงินใช้หนี้ลุงนายจนหมดค่ะ ลุงนายเห็นความสามารถของเธอและความพยายามของเธอ เขาเลยตัดสินใจให้เธอมาอยู่บ้านด้วย ลุงนายก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันกับพ่อของเธอค่ะ เขาได้ไปพูดคุยกับพ่อของสร้อย เรื่องที่จะไปสู่ขอ เธอมาเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะเขาหลงรักสร้อย ว่าสร้อยเป็นเด็กแต่นิสัยเป็นผู้ใหญ่รู้จักมีความรับผิดชอบ เขาถูกชะตากับสร้อยมาก เขาเลยอดที่ จะรักสร้อยไม่ได้ถึงสร้อยจะอายุน้อยกว่าเขาก็ตาม เขาก็จะรับและดูแลเลี้ยงดูสร้อยเอง สร้อยก็คิดเหมือนกันกับลุงนายค่ะ สร้อยก็เห็นลุงนายแก่มากแล้ว แต่สร้อยก็รับได้เพราะเธอคิดว่าความรักและความเข้าใจมันไม่ใช่อยู่ที่หน้าตาและตัวเลข มันอยู่ที่นิสัยอยู่ที่ความเข้าใจต่างหากค่ะ จากนั้นมาชีวิตของเธอ ก็สุขสบายมากขึ้น เพราะเขาสองคนเข้าใจกันค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างการทำงานด้วยกัน จะทำให้รักกันได้ เรื่องราวเรื่องนี้ได้จบลงแล้วนะคะขอให้ผู้ฟังฟังแล้วขอให้มีความสุขด้วยค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ